ทีนี้เดี๋ยวจะมาสอนทำไอ้ของเคลื่อนเคลื่อนที่ได้นะครับ สิ่งของเคลื่อนที่ได้ ปกติแล้วมันจะ เวลาเรากดมันจะเป็นเส้นสีชมพูแบบนี้ใช่ไหม อ่าแล้วเราจะกดได้ทีละอันใช่ไหม ทีนี้อยากได้กดได้ทีละเยอะเรากดไอ้ข้างๆเนี่ยอันล่างสุดเลยเนี่ย เนี่ยผมเนี่ย แล้วเราก็ จะสามารถ กด กดของได้ทีละเยอะๆนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เพื่อจะไม่ไม่ให้มันมีเส้นสีชมพูนะครับ แล้วก็ กด ไอ้ที่ล่างสุดเนี่ยสองอันออก นะกดติ๊กนี่ออกอ่าแล้วเรากดใหม่ ทีนี้มันก็ไม่มีเส้นแล้วครับ พอมันไม่มีเส้น เราก็จะสามารถ กดให้มันเลื่อนได้เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องปิดตัวละครเราก่อน อ่า เพื่อจะให้เห็นแค่สิ่งที่เราสิ่งของนะครับ แล้วกดเลื่อนลง ตอนนี้กดคูณสิบก่อน อันนี้จะเป็นการชักธงชาติขึ้นเสานะครับ อ่าพอเสร็จแล้ว เวลาแปดนาฬิกาอ่าเพลงชาติขึ้น อ่าธงชาติก็จะค่อยๆถูกชักขึ้นชักขึ้นชักขึ้น นะครับ <laughs> สวย อ่าแล้วเพลงชาติก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เราอย่าลืมล็อกตัวนี้ไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะเลื่อนไปซ้ายทีขวาทีเราล็อก ถ้าเราล็อกไว้แล้วมันจะอยู่กับอยู่ตรงกับที่อยู่กับเสาไม่ออกจากเสาเลย เห็นไหม อ่าก็ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปตัดต่อในแอป KineMaster ให้เหลือแค่จอเล็กๆช่วงช่วงที่เห็นแค่ธงชาติกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น ทีนี้นะครับพอเรามาในแอป KineMaster เราก็จะตัดเอาแค่ช่วง ช่วงที่เราต้องการอ่าช่วงนี้ อ่าธงชาติกำลังขึ้นใช่ไหม ชักธงชาติขอบเสา พอถึงช่วงนี้อ่าตัด อ่า ขึ้นไปสุดปุ๊บ <laughs> มัน ติดอะไรข้างบนแฮะ อ่าทีนี้เราก็ซูมเข้าเลยครับ เห็นแค่ช่วงธงชาติขึ้น อ่าแล้วก็ซูมอันนี้ฝั่งนี้ <laughs> ต้องปรับมุมมุมกล้องไม่ให้เห็นตัวตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ย ที่มันติดมา เราก็จะเห็นธงชาติค่อยๆขึ้นนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันขึ้นเร็วกว่านี้ก็ เนี่ย ปรับความเร็วเลย
ทีนี้เราจะ เราจะเปลี่ยนสีโบนะครับ อืม เดี๋ยวนะ เราก็ต้องไปที่เปลี่ยนเสื้อผ้าวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปที่ตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ไปที่ชุดเรนเจอร์ แล้วเราก็ เปลี่ยนสี ตามใจชอบเลยสีเขียวผีโบเขียว สีม่วงผีโบม่วง <laughs> สีชมพูผีโบชมพูสีดำผีโบดำ โบรักสีดำ <laughs> เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนไปชุดที่เราอยากใส่นะโบก็จะเปลี่ยนตามสีที่เราเลือก นะ เห็นไหมครับ โอเคนะ เสร็จแล้ว ทีนี้จะทำกระดานกขคงนะครับผม ขั้นตอนแรกเราต้องไป Copy กขคงมาก่อนให้เราพิมพ์คำว่ากอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับแล้วก็กดไปเลย แล้วทีนี้ เราก็หาดูนะครับอันไหนอันไหนอันไหนที่เราจะคัดลอกได้ อ่ะเนี่ย เราก็กดคัดลอกเลยครับ โอเค เสร็จแล้วก็คัดลอก ทีนี้เรากลับเข้ามาในเกมนะ แล้วเราก็มาสร้าง ไอ้ตัวนี้ออกมาตัวนี้ครับ อืมมันเป็นตัวหนังสือนะ แล้วเราก็ใส่กขคงเข้าไปที่เราคัดลอกมา ชึบ อ่าทีนี้เราเลือก อ่าเอาอย่างนี้ให้มันดูอย่างนี้ อ่า เสร็จ เราก็จะได้กขคงมาใส่กระดานแล้วครับ จัดวางให้เข้าที่ เล็กลงก็ได้ ถ้ามันใหญ่ไป เปลี่ยนเป็นสีขาว โอเค ได้แล้ว ก็ข้อคงอ <laughs> นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไปไปเยี่ยมชมที่ที่น้องๆสร้างนะครับ น้องๆในคลิปที่ส่ง ไอ ดี มาให้ ตาม ไอ ดี หน้าจอนี้เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดไปเลย กดผิด ดี โอเค งั้นไปกันเลย ที่แรกของขวัญคืออะไรวะ ที่แรกของขวัญ อยู่ไหนเนี่ย ไม่ไกล ไม่ไกล ไม่ไกลนะ ตรงไปใช่ไหม ตรงไปอย่างเดียว ตรงไป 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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกศรอ๋อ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  อยู่ในนั้น อ้าว อ้าว มีคนเต้นด้วย <laughs> ไอ้พวกนี้ก็เต้นประจำอยู่แล้วนะ ไม่เกี่ยวกันกับที่สร้างนะ <laughs> อ๋อ อันนี้เป็น จัดงานเลี้ยงปีใหม่ใช่ไหม ใช่ไหม ต้องนั่งเล่นเปียโน เข้าบรรยากาศ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ด้านด้านกล่อง ด้านกล่อง เอ้ย ตกเฉยเลย